สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับร้านค้าพเนจรศึกเจ้ายุทธภพนะคะ ก็การันตีหนึ่ง skin ใน สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าร้านค้าพเนจรรอบนี้เนี่ย แบบการันตีคูปองเนี่ยจะคุ้มค่าคุ้มราคากันแค่ไหนนะคะ คลิปนี้ก็เชิญกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรม rov อะไรใหม่ๆนะทุกคน คือประเด็นมีอยู่ว่าร้านค้าพเนจรช่วงเนี้ยชอบมาแบบการันตีราคาคูปองนะคะ แบบเออแต่ปกติมันก็จะมีราคาขึ้นอยู่แล้วนะ ก็จะมีแบบอ่าดู skin นะคะ จะมีปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม rov ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม rov บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี rov ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ มีเป็นตัว Asterix นะคะ มี Enzo ด้วย แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เป็น Tail กับ Butterfly Kingdom นะคะ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวลิงกับตัว Last นะคะ นักมวย ก็คือได้ skin มุมไหนก็คือคุ้มนะ เพราะว่าราคา สองเก้าเก้า นะคะ ไม่ใช่ราคากิ๊กก๊อกแบบร้อยคูปองนะทุกคน คือมันคุ้มมาก อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่าถ้าสมมติว่าสุ่มได้นะคะ ควรเลือกเป็น skin ไหนที่จะรู้สึกคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ แต่ถ้าได้เป็นตรงนี้นะคะ แนะนำให้เลือกเป็น skin ตัว Asterix นะคะ จะคุ้มมากกว่า อันนี้จะแนะนำนะให้เลือกเป็น skin ลิงนะคะ อ่ะ แล้วแต่นะ อันนี้เป็นแนะนำนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบอีกทีนะ อันนี้ก็จะเลือกเป็นแบบ Butterfly หรือว่า Tail แนะนำให้เลือกเป็น เอ่อ Butterfly แล้วกันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ถามว่าทำไมถึงแนะนำ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็น skin ที่มัน rare อะแบบมันไม่ค่อยมาบ่อยในแบบร้านค้าพเนจรอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลองดู skin ตัว Asterix ที่เราแนะนำให้เลือกนะ นี่มันเป็น skin ระดับตรงเนี้ย limited อันเนี้ย คือได้ไปคือคุ้มมากนะ นี่อ่ะ เดี๋ยวเราโหลดให้ดู มันเป็นระดับ limited เหมือนต้องเอาอะไรไปแลกอะไรสักอย่างเนี่ยตอนมันมานะคะ เหมือนเออคุณคุณเนี่ยประมาณนี้นะคะสำหรับสกินตัว แอทริก ซึ่งสกิน แอทริก ตัวนี้สวยมาก โอ้โห ดูดิ โคตรพยักอะสวยมากๆนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวลองสุ่มให้ดูนะว่าจะออกยากหรือว่าออกง่ายอะไรยังไงนะคะ อ่ะ มา ไอเทม มาร้านค้าพเนจรนี่ ก็สามารถกดดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะคะ เปอร์เซ็นต์สกินถาวรจะอยู่ที่ อยู่ที่นะคะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะ ที่เหลือเป็นเอ่อของอะไรต่างๆนะ ลองหมุนไปก่อนนะ รอบแรกหนึ่งคูปอง แต่ถ้าเหมาก็คุ้มนะเนี่ย สองเก้าเก้า โอ้ เป็นพัน ลองสุ่มนะ เมื่อกี้ได้โทรโข่งมานี้จะได้เป็น อ่า เอฟเฟกต์เหมือนเดิมนะคะ เราหมุนไปอีก อ่ะ เราหมุนอีกรอบนะคะ ก็จะหมุนได้ประมาณนี้ กับอีโมจินะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ คือจนมากก็รอเดือนหน้านะ ค่อยเติมใหม่นะคะก็ขอเก็บตังค์ไว้กินข้าวก่อนนะคะ หวังว่าจะไม่โกรธกันนะ เพราะว่าสุ่มไปหลายคลิปแล้วนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ